สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราเตรียมเรื่องราวสุดเข้มข้นที่รับรองว่าเพื่อนๆต้องตื่นเต้นระทึกใจและเต็มไปด้วยสาระดีๆ ฝากเพื่อนๆอยู่ด้วยกันจนจบคลิปนะคะ ไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
เมื่อวันที่ 8 มีนาคมปี 2014 เครื่องบินโดยสารโบอิ้ง 777-200 ของสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์เที่ยวบิน MH370 ออกเดินทางจากกัวลาลัมเปอร์มุ่งหน้าสู่ปักกิ่ง พร้อมผู้โดยสารและลูกเรือรวม 239 ชีวิต ไม่มีใคร ไม่มีแม้แต่คนเดียวบนโลก ที่คาดคิดได้เลยว่านี่จะเป็นการเดินทางครั้งสุดท้ายของพวกเขา ไม่กี่ชั่วโมงหลังจากนั้น เครื่องบินลำหมานี้กลับหายไปจากจอเรดาร์ราวกับถูกกลืนหายลงไปในความมืดมิดของท้องฟ้าและมหาสมุทรอินเดียอันกว้างใหญ่ และจากวันนั้นจนถึงวันนี้ เวลากว่า 10 ปีผ่านไป MH370 ยังคงเป็นหนึ่งในปริศนาการบินที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ เวลา 0:41 น. MH370 ทะยานขึ้นจากสนามบินกัวลาลัมเปอร์มุ่งหน้าสู่กรุงปักกิ่งประเทศจีน ทุกอย่างดูเป็นไปตามปกติ สภาพอากาศดีนักบินมีประสบการณ์สูงระบบสื่อสารสมบูรณ์ กระทั่งเวลา 1:19 น. นักบินส่งข้อความสุดท้ายว่า Good night Malaysian 370 หลังจากนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเงียบลง ไม่ถึงไม่กี่นาทีต่อมา เครื่องบิน MH370 ก็หายไปจากเรดาร์พลเรือนที่กำลังติดตามเส้นทางบินอยู่เหนือน่านฟ้าทะเลจีนใต้ สิ่งที่น่าขนลุกคือไม่มีสัญญาณขัดข้อง ไม่มีการเรียกขอความช่วยเหลือ ไม่มีอะไรเลยนอกจากความเงียบ แต่เรื่องราวกลับซับซ้อนยิ่งกว่า เพราะเรดาร์ทางทหารของมาเลเซีย ยังจับสัญญาณของ MH370 ได้ สิ่งที่พบคือเครื่องบินหันกลับ บินย้อนกลับข้ามคาบสมุทรทำลายู แล้วหายไปในเส้นทางมุ่งสู่มหาสมุทรอินเดีย คำถามคือ ใครกันแน่ที่ควบคุมเครื่องบินในเวลานั้น นักบิน ระบบอัตโนมัติ หรือบางสิ่งที่เรายังไม่รู้ เมื่อข่าวการหายไปของ MH370 กระจายออกไป โลกทั้งโลกก็แทบหยุดนิ่ง กว่า 20 ประเทศ ระดมกองทัพเรือดำน้ำเครื่องบินลาดตระเวนและดาวเทียมเพื่อค้นหาซากเครื่องบิน นี่คือการค้นหาทางอากาศและทางทะเลขนาดใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลก ครอบคลุมพื้นที่มหาสมุทรอินเดียกว่า 120,000 ตารางกิโลเมตร แต่ผลลัพธ์คือความว่างเปล่า ไม่พบซากเครื่องบิน ไม่พบร่างผู้โดยสาร ไม่มีสัญญาณใดๆ MH370 เหมือนถูกลบหายไปจากโลกทั้งใบ จนกระทั่งปี 2015 กว่า1 ปีหลังเหตุการณ์ มีผู้พบชิ้นส่วนปีกเครื่องบินที่เกาะเรอูเนียงในมหาสมุทรอินเดีย ตรวจสอบแล้วนั่นคือชิ้นส่วนของ MH370 หลังจากนั้นก็มีเศษซากอื่นๆ ถูกพัดขึ้นชายฝั่งแอฟริกาและเกาะใกล้เคียง นี่เป็นหลักฐานเดียวที่บอกโลกว่า MH370 ตกจริง แต่คำถามใหญ่คือ มันตกได้อย่างไร และทำไมจึงไปอยู่ตรงนั้น และนี่คือ ทฤษฎีปริศนา ข้อ 1 ความขัดข้องทางเทคนิค บางคนเชื่อว่าเครื่องอาจเกิดเหตุเสียหายร้ายแรง เช่นไฟฟ้าขัดข้องหรือเกิดไฟไหม้บนเครื่อง แต่นักบินที่มีประสบการณ์ควรมีเวลาส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ ทว่าที่น่าประหลาดคือ ไม่มีสัญญาณขอความช่วยเหลือแม้แต่ครั้งเดียว ข้อ 2 นักบินจงใจเปลี่ยนเส้นทาง หนึ่งในทฤษฎีที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคือ นักบินซอเฮเรียมาชอาจเป็นผู้ควบคุมเครื่องไปสู่จุดจบ ข้อมูลบางอย่างบ่งชี้ว่า เขาเคยจำลองเส้นทางบินคล้ายกับที่ MH370 หายไป ในเครื่อง Flight Simulator ที่บ้าน แต่หลักฐานไม่เพียงพอ ไม่มีแรงจูงใจชัดเจน และครอบครัวของเขายืนยันว่าเขาไม่มีเหตุผลจะทำแบบนั้น ข้อ 3 การก่อการร้ายหรือถูกจี้เครื่อง มีข้อสงสัยว่า MH370 อาจถูกจี้เครื่อง หรือมีผู้ก่อการร้ายอยู่บนเครื่อง แต่จนถึงวันนี้ ไม่มีกลุ่มใดออกมาอ้างความรับผิดชอบเลยแม้แต่น้อย และที่สำคัญ ระบบสื่อสารของเครื่องถูกปิดอย่างเป็นขั้นตอน เหมือนมีคนที่รู้ควบคุมสถานการณ์อยู่ ข้อ 4 เครื่องบินหมดเชื้อเพลิงกลางทะเล ข้อมูลจากดาวเทียมมินมาแซชี้ว่า เครื่องบินยังส่งสัญญาณ พิง กับดาวเทียมได้ต่อเนื่องเป็นชั่วโมงชั่วโมงหลังจากหายจากเรดาร์จนกระทั่งสัญญาณขาดหายไปอย่างกระทันหัน บางนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า เครื่องบินบินไปจนเชื้อเพลิงหมด และตกลงสู่มหาสมุทรอินเดียตอนใต้ อย่างเงียบงัน แต่ถ้ามันตกลงไปจริง ทำไมการค้นหาขนาดมหึมายังไม่พบซากเครื่องหลักเลยแม้แต่ชิ้นเดียว MH370 ไม่ใช่เพียงโศกนาฏกรรมที่ฆ่าชีวิตผู้คน 239 ชีวิต แต่มันยังเป็นปริศนาที่โลกทั้งโลกยังหาคำตอบไม่ได้ หลายปีผ่านไป ครอบครัวผู้สูญเสียยังคงรอคอย รอคำตอบ รอความจริงที่อาจไม่มีวันถูกเปิดเผย คำถามคือ เครื่องบินที่ใหญ่ขนาดนี้ หายไปจากโลกได้อย่างไร หรือความจริง อาจถูกซ่อนเอาไว้ MH370 จะยังคงเป็นเงามืดในประวัติศาสตร์การบิน และอาจเป็นความลับ ที่ท้องทะเลไม่ต้องการบอกเราเลยก็ได้ แล้วคุณล่ะ เชื่อว่า MH370 หายไปเพราะอะไร จงใจ อุบัติเหตุ หรือความลับที่โลกไม่อาจเปิดเผย ก็จบลงแล้วนะสำหรับเรื่องราว MH370 วันนี้ ถ้าอยากฟังเรื่องราวลี้ลับและปริศนาแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดในตอนต่อไปนะคะ
ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราวที่ลุ้นระทึกแบบนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในตอนต่อไปนะคะ